โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าก็มีบทลงโทษอะไรกับคุณบูมนั่นนะฮะ โอเคบทลงโทษของเราก็คือ กินโออิชิให้หมดในภายเวลา สามนาทีครับผม นี่ครับโออิชิของเรา โอ้ลืมว่าผมโออิชิไม่มี นี่ครับโค้กจัดไปครับผมเอาโค้กแทนฮะ กินโค้กให้หมดครับผม ในเวลาสามนาที เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมกินข้างนอกครับผมตามมา เดี๋ยวเผื่อคุณอ้วกแล้วมันหกครับผม
ไอ้บาสก็บทลงโทษเนี่ย มันดีหรือไม่ดี
อ่านี่ครับผมข้างนอก อากาศหนาวนิดนึงเดี๋ยวอากาศ
ไอ้ชนะ
ไม่ไม่ไม่
บอสประกาศประกาศประกาศให้ผมไอ้
นี่ครับผม
เฮ้ยกินแข่งกัน
เขาแก เขาก็กินในพายสามสองหนึ่งไป โอ้โห เขากินสวดสวดสวดเอาครับ ถ้าเพื่อนของผมชนะเขาก็ต้องโดนถูกลงโทษอีกบทหนึ่งครับผม โอเค คลิปต่อไปถ้าเขา ผมก็ต้องโดนลงโทษจากเขานะครับ โอเคนะฮะ ไปว่ากินแล้วครับผม กล้องผมไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ครับผมอือหือต่างคนต่างสวดเอาสวดเอาครับผม อือหือเพื่อนของผมก็ กินใกล้หมดแล้วครับ เอา คุณ Boom Kim ไปชนะกะรอดหรือไม่ครับผมอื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 มเอาบูมสู้สู้ Boom Kim สู้สู้แต่ Boom Kim ไม่สู้แล้ว โอ้โหเพื่อนผมกินเหลือกับแค่กระปิดเดียว เพื่อนของผมกินหมดแล้วครับ คุณบูมก็ต้องโดนถูกลงโทษอีกบทหนึ่งครับผม
เรียกมันจะกินง่ายๆเว้ย โอ้เสียบท้อง
โอเค เดี๋ยวคนคนคุณบูมกันโดนต่ออีกครับ แค่บทลงโทษเดียว ซึ่งว่าก็ไม่มีเพื่อนของผมมาขัดขวางอีกนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคหลังจากที่ให้คุณ Boom Kim พักไปแล้วครับผมลงโทษครั้งที่สองของเขานั่นคือ วิ่งรอบบ้านของผมครับ สิบรอบตั้งแต่ ตรงตรงประตูนั้นอ้อมมาถึงตรงนี้อ้อมเป็นวงกลมแล้วเข้าซอกไอ้ตรงนั้นครับผมแล้วก็วิ่งวนมาใหม่เริ่มได้
ห้องไหนอ่ะ
เริ่มฝั่งนู้นก่อนครับพี่คุณบูมครับ
ฝั่งนู้นแล้วซอดไหน
แล้วก็พอถึงรถพอถึงไอ้ตรงเสาเสาตรงนั้นพี่ก็ วนมาเป็นแบบนี้แล้วก็ ใช่เดี๋ยวผมนับให้ครับไปเลย เริ่ม เริ่มได้ครับ
แล้ว
หนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วครับผม สองรอบเอ้ยไม่ใช่นี่ยังหนึ่งอยู่ยังหนึ่งอยู่ สองรอบ สองรอบแล้วครับผมสองรอบแล้ว สองรอบแล้วนะครับ สามรอบ สี่รอบ สี่รอบแล้วครับผม ห้ารอบแล้วครับ โอ้โห พี่ของเขาโหดมากเลยครับผม พี่ของเขาโหดมาก หกรอบแล้วครับ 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 เอา เจ็ดรอบแล้วเจ็ดรอบแล้ว เหลืออีกสามรอบครับคุณบูมเหลืออีกสาม เขาบอกว่าเฮ้ยขาคงลุยแล้ว เขาบอกว่าเขาคงลุยแล้ว เอาหายหายหายแปดรอบอีกเหลืออีกสองรอบครับผมเหลืออีกสองรอบ เอาเขาสลบ เก้ารอบแล้วนี่ครั้งเดียวครับผมเหลืออีกครั้ง เพื่อนผมเป็น เพื่อนของผม ก็เดินไปเป็นอุปสรรคครั้งครั้งสุดท้ายครับผม นี่ครับอุปสรรคครับผม อุปสรรค สิบครับผมสิบครับผม โอเคครับคุณยังไงบ้างครับ
โอ้เหนื่อยมาก
โอเค แล้ว คุณกระท้าใครต่อครับผม
โอ้ย ไม่รู้ตอนนี้
อ้าว คิดให้ดีๆก่อนท้าผมก็ได้ท้าใครก็ได้
ถามเลย
ท้าคุณต๊อก
โอเคครับผม นี่ครับผมเขาขอ ท้าคนนี้ครับผมโอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ว่า ผมกัก ถูกบทลงโทษยังไงต่อไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม